สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาสอนใช้โปร เพิ่มค่าความดีนะครับเฮ้ยค่าพิชิต ครับ ให้ทุกคนนะครับเปิดโปรแกรมนี้ขึ้นมาก่อนติดตั้ง กด Login นะครับ รอสักครู่นะครับ ตอนนี้นะครับ โปรแกรม Login ของเราก็ได้ขึ้นมานะครับ อยู่นี่นะครับ เราจะได้เจอเป็นตัวแล้วนะครับ ผมวันนี้ผมใส่รหัสไปแล้วนะครับกด Login ไปเลยนะครับ เมื่อ Login เสร็จนะครับเราก็ตอนนี้จำไว้นะครับค่าพิชิตของผมเท่าไหร่ มันจะเพิ่มขึ้นทีละ 1,000 นะครับ เห็นไหมครับ กดปั๊บมันจะเพิ่มขึ้นปุ๊บเลยนะครับเราลองกดอีกทีนะครับ สังเกตดูดีๆนะครับ เราจะมาเริ่มกดกันเลยนะครับ ดูนะครับ ทำค่าพิชิตปั๊บ เรียบร้อยครับ ค่าพิชิตจะไม่ขึ้นนะครับรอสักครู่นั่นเห็นไหมครับ อันนี้ก็ค่าพิชิตก็ขึ้นแล้วนะครับ สามารถเปิด skill ได้อะไรได้นะครับ นี่นะแต่ผมจะไม่ขอเปิดนะครับเพราะมันจะเปลืองค่าพิชิตของผมนะครับ ส่วนปลานี่โปรตัวนี้ผมยังหาไม่ได้เลยนะครับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งตัวดาวน์โหลดอันนี้ไว้ให้นะครับก่อนติดตามนะครับ ส่วนใครที่อยากได้ว่าอยากรู้ว่ามันจะใช้ยังไง ก็ผมก็ได้สอนในคลิปนี้นะ ส่วนเว็บนี้นะครับเป็นเว็บ skill 36นะครับ มีอะไรเข้าสอบถามได้นะครับ ปิดโปรแกรม ปิดโปรแกรมไป หลังจากเปิดเว็บมันก็จะปิดไปแล้วก็ นี่นะครับ skill 36เว็บนี้ โอเคนะวันนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ส่วน ใครที่สนใจอยากได้โปร เนี่ย ปิดไปเลยดีกว่า ไม่เป็นไรครับใครที่สนใจอยากได้โปรฟรีแลนซ์นะครับ สามารถติดต่อได้ที่ผมนะครับเข้ามาในเว็บเลยนะครับแล้วก็มาถามว่า คนที่ชื่อสกิลอยู่ไหนนะครับผมก็จะตอบเลยนะครับ โอเคนะครับวันนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ส่วนใครที่ว่าผม แบบว่าใช้ CE hack อะไรเนี่ย ดูจอใหญ่เลยก็ได้นะครับ ผมก็จะดูนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ ตั้งค่า เห็นหน้าจอนี่ครับ ไม่มีโปรแกรม CE อะไรทั้งสิ้นนะครับ มาดูค่าพิชิตของผมเท่าเดิมนะครับ ก็วันนี้ขอจบคลิปนี้นะครับผมครับ